เพื่อนเราจะมาทำการ ทำนาวาระเบิดกันเลย ไปได้เลยครับ
นั่นแหละค่อนๆ โอเคไหมครับขั้นต่อไปเราจะใส่ผงฟูนะครับ
พี่เตรียมตัวออกนะลูก
พี่ที่อยากจะมาอยู่ใกล้ๆนะครับลูก เอ้ย
ไดโนเสาร์ตัวไหนจะโดน
เป็นยังไงครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เอามาเติมไปเฉยครับ อย่าเพิ่งให้มันออกมา
เฮ้ยคิดดีคิดดีคิดดี
พอแล้วลูกพอแล้วว้ายตอนนี้ใหญ่มากอู้ย Kiddee ตัวใหญ่ไม่รอดแล้วลูก
คิดดีตัวใหญ่ไม่รอดแล้วตัวใหญ่โดนแล้วอ้าว
ทำไมเขามีเยอะคะ
มันอาจจะ มากใส่ไปเยอะไหม
ไม่เท่ากัน
ป๊าป๊าดูป๊าป๊าได้ละหลายตัวเลย ป๊าได้ล้างได้สำเร็จเลย
โอ้โห ชอบไหมครับ
ครับเพื่อนๆทุกคนนี่เราจะมาทำการ
ทดลองเรื่องอะไรครับ
ทดลองเรื่อง ล้างมือฆ่าเชื้อโรค
เรามีอุปกรณ์อะไรบ้างครับที่เห็นมีอะไรบ้างครับ
กระบัง
กระมังนะครับแล้วนี่อะไรครับอันนี้คือสบู่
สบู
นะครับเอาไว้ล้างมือนะครับนะ
่
แล้วก็มีอะไรอีกครับ
ชัมบัก
อันนี้มันเป็น พาสเล่นะครับเราจะเอามา
พาเล่
ทดลองให้มันเป็นเหมือนกับ เชื้อโรคโอเคไหมครับเราก็จะใส่เชื้อโรคเข้าไปในน้ำแล้ว
ใช่
โอ้โหตอนนี้น้ำมีเชื้อโรคเต็มไหม
จริงๆมันเป็นอะไรครับ
มันเป็นเชื้อโรคไงครับ
บอกว่ามันไม่ใช่เชื้อโรคไม่ใช่หรอ
อ้าวแล้วต่อไปทำไงครับเราต้องล้างมือใช่ไหมเอานิ้วจุ่มลงไปในนี้ในสบู่เลยครับนิ้วจุ่มๆให้มันไปจุ่มในเชื้อโรคนะอันนี้คือพลังของสบู่นะครับ โอเคไหมครับอ่ะลองจุ่มไปเลยดูครับจุ่มเลยดูไหม เฮ้ยเอาลูกไม่ต้องเอ้ยมันหนีเลยเห็นไหมล่ะ เอาใหม่ครั้งหนึ่งไม่ต้องแกว่งก็ได้ลูกไม่ต้องแกว่งเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาจุ่มจุ่มจุ่มสบู่เอานิ้วจุ่มไปไม่ต้องแกว่งนะครับ เอานิ้วจุ่มไปเลยนิดเดียวจุ่มเฮ้ย หายไปเลยโอ้โหเชื้อโรคมันหนีจากนิ้วเราไปเลย โอ้โห
ไม่
แสดงว่ายังไงครับ สบู่มันช่วยอะไรครับ
มันช่วย
เฮ้ยมันหนีเราไปเลย โอเคนะครับ
ทำไมอันนี้มันหนีได้คะ
เพราะว่าเชื้อโรคมันกลัวสบู่ไง จะบอกเพื่อนๆว่าไงครับ
แต่ยังไม่ทันนะครับคัน ชูนะอยู่เลย
บอกเพื่อนๆว่าไงครับ
เดี๋ยว
การล้างมือเป็นยังไงครับลูก
การล้างมือจะ ทำให้ดีนะครับ
น้องวอนร้องเพลงด้วยนะ
ร้องเพลงยังไงครับ
แต่ถ้าเราไม่ได้จุ่มสบู่แล้วเราไปจุ่ม นี่ครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์
เรื่องอะไรครับวันนี้
เรื่อง เจาะน้ำให้มันรั่ว
มาดูกันไหม
ดูกันไหม ไปดูกันเลยครับไปดูกัน มันก็มีสี
อันนี้คืออะไรครับ
คือน้ำครับ ใส่น้ำ
แล้วก็มีอะไรอีกครับ
กระมังครับ
อุปกรณ์วันนี้เรามีอะไรครับมีอะไรบ้าง
มีหลายอย่างเลยครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะทำไงก่อนครับ
ทำเริ่มด้วย
เอาถุงไปทำอะไรก่อน
ใส่น้ำครับ วันนี้เราเอาน้ำใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วต่อไปทำยังไงครับ
ใช้สีเลยค่ะ
อ้าวเดี๋ยวป๊าป๊าจะเป็นคนถือถุงไว้ให้นะครับแล้วพี่เดี๋ยวเอาสีเจาะไปนะครับพี่ดูว่ามันจะรั่วไหมครับ
ไม่น่าจะรั่วนะคะ
เอาเจาะไว้ครับเจาะลงไปเลย เจาะลงไป ทิ่มแรงๆทิ่มอีกด้านหนึ่ง รั่วไหมครับ
ยังไม่รั่วครับ
ดูใกล้ๆกันนะครับ เอาอีกสีหนึ่งไหมครับ
เอาสิ
อ้าวเอาอีกสีหนึ่งเอามาแทงใกล้ๆกล้องก็ได้ครับ แทงให้เพื่อนๆดูเลยครับ
จู จู จู
เดี๋ยวได้เช็ดนะลูก
รั่วไหมครับ
ไม่รั่วเลยครับ
ไม่รั่วเลยนะครับ
ไม่รั่วนิดนึงนะ
รั่วนิดนึงเพราะว่า Kiddee เอาเข็มเจาะแล้วดึงออกครับ <laughs> เอาอีกไหมครับ เจาะให้มันทะลุผ่านเลยครับรั่วไหมครับ
ไม่รั่ว
ไม่รั่วนะครับ โอเค
สีน้ำเงิน
อีกสีหนึ่งนะครับ เจาะเลยครับ รั่วไหมครับ
ไม่รู้อะไร
ไม่รั่วนะครับ
อันนี้เราจะเป็นการเอาออก
การเอาออกนะครับ
เสียเลย เฮ้ย
เอาออกก็รั่วนะครับ
ถ้าออกก็ ไม่รั่วครับลูกนี้ แต่สองอันรั่ว
โอเค เสร็จแล้วครับ
อยากทดลองอีกไหมคะ
แล้วที่บอกเพื่อนๆว่าไงครับ อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อคลิปต่อไปและอย่าลืม กดไลค์กันนะคะ